เดินยังไงไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเกะกะชะมัดเลย
อ้าวทำไมพูดแบบนี้อ่ะ เธอนั่นแหละที่เดินชนเพื่อนฉันเอง แถมยังไม่ขอโทษอีก
พอเถอะ ฉันไม่เป็นไรมาก ไม่เจ็บหรอก อย่ามีเรื่องเลย เขาคงไม่ได้ตั้งใจ
เห็นไหมคนที่เจ็บยังไม่ได้ว่าอะไรเลย คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะเดือดร้อนกันจัง
โอ๊ยจะหายใจคว่ำนึกว่าจะมีเรื่องกันซะแล้ว แค่เดินชนกันนะเนี่ย
ไปเรากลับบ้านกันเถอะ
วันนี้เวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา มีกลุ่มวัยรุ่นเดินผ่านสนามฟุตบอล แล้วลูกบอลกระดอนใส่ศีรษะ มึนหัวอยู่สักพักพอได้สติ ก็พาพวกไปตะลุมบอน มีผู้พบเห็นเหตุการณ์รีบแจ้งตำรวจ จึงไม่มีผู้เสียชีวิตแค่บาดเจ็บเล็กน้อย
แสดงความคิดเห็นกันเต็มเลย ดูสิ ข้อความไหลตลอด เดี๋ยวลองอ่านข้อความดูนะ แค่ลูกบอลลูกเดียวกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เลย
ดีนะ ที่ไม่มีใครเป็นอะไรมาก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูคนนี้สิ
ของคนนี้บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย
บางคนก็บอกว่าหายไวๆนะ
นี่ คนนี้บอกว่า รักษาหายแล้วมาเจอกันใหม่นะ
ทำไมบางคนก็สงสาร บางคนก็ประชด บางคนสมน้ำหน้ายังมีเลย บางคนยุซ้ำให้ทำอีกต่างหาก งั้นเรามาพิมพ์ความคิดเห็นกันบ้างไหม เอาสิเอาสิ
เอาสิเอาสิ
แล้วเราจะพิมพ์ยังไงกันล่ะ
ทุกคนจำเหตุการณ์เมื่อวานได้ไหม ที่มีคนเดินมาชนฉันน่ะ
จำได้
คิดดูว่าถ้าเราไม่ให้อภัยอ่ะ มันก็อาจจะจบแบบในข่าวนั่นแหละ
อืม อืม ใช่ใช่
ในโลกความจริง เรายังให้อภัยกันได้ แล้วในโลกโซเชียลเราจะไปซ้ำเติมกันทำไม เราก็ต้องให้อภัยได้เหมือนกัน
จริงด้วย บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องตามกระแส แค่เราใช้ใจนำทาง ใช้สมองกลั่นกรองความคิด มีสติทุกครั้งก่อนพิมพ์ และใช้คำพูดอย่างสร้างสรรค์
ใช่ เราก็จะอยู่ในโลกดิจิทัลได้อย่างมีความสุขแล้ว งั้นเราก็รู้แล้วนะ ว่าเราจะพิมพ์กันยังไงดี
แบบนี้ไหม